การ์ตูน Lovely Sakura ตอนวุ่นอลวนยัยแม่มดกำมะลอตอนพิเศษ เป็นตอนพิเศษที่มาลงช้าอีกตามเคยนะคะ เนื่องจากว่าต้องตัดต่อทั้งเรื่องเลย เพราะมีคุณคามินและเทียนหอม แม่น่ะได้ของครบแล้วจ้ะมิล่า ว่าแต่นานเท่าไหร่แล้วนะที่ไม่ได้เข้าครัวแบบนี้ ก็คงตั้งแต่คุณแม่เป็นแวมไพร์นี่ล่ะค่ะ ก็นั่นน่ะสิมิล่า พวกเราน่ะดื่มแต่เลือด แต่มีแขกมาทั้งทีก็ต้องทำอาหารปกติเลี้ยงเขานะ จริงสิ ขากลับ หนูขอแวะวัดหน่อยนะคะคุณแม่ ได้สิลูก
ขอบคุณเธอมากนะ ที่ออกมาไหว้พระด้วยกันน่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เห็นต้องขอบคุณเลย
วัดนี้ล่ะค่ะคุณแม่ ตั้งแต่ไปเรียนโรงเรียนเวทมนต์น่ะ ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาข้างนอกแบบนี้เท่าไหร่ เป็นวัดที่ร่มรื่นดีนะจ๊ะ ว้าว เรน่า เหมัน
มิล่า คือว่าพวกเรา
มาเดทกันก็บอกตรงๆเถอะจ้า ฉันไม่ว่าอะไรหรอก ตาเหมันหนูดีน่ะ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
คุณแม่สบายดีครับ คุณน้าเทียนหอม ส่วนมิล่าที่เธอกำลังสงสัย ฉันกำลังคุยอยู่กับเรน่าจริงๆนั่นแหละ
ฉันว่าแล้วมิล่ะ ทั้งนายแล้วก็เรน่าตั้งแต่เรียนจบมาไม่ได้เจอกันเลย ความคิดถึงเนี่ยมันมหัศจรรย์จริงๆ ทำให้คนลงเอยกันจนได้ที่นี่ล่ะครับ คุณพ่อคุณแม่
ตาไลท์ไม่ต้องกังวลนะลูก เรื่องที่เขาเป็นแวมไพร์น่ะ แม่ไม่ได้รังเกียจเลย
พ่อก็เหมือนกันลูก ลูกรักใคร พ่อก็รัก
ขอบคุณครับ
คงจะเป็นครอบครัวของคุณไลท์สินะครับ สวัสดีครับ
คุณคงจะเป็นคุณพายัพ สวัสดีครับ แล้วนี่ ทำไมอยู่ๆไฟก็ดับไปล่ะครับ
ผมขอโทษจริงๆครับนายท่านคามินทำอะไรครับเนี่ย
<laughs> ยินดีไม่ต้อนรับ เข้าสู่คฤหาสน์แวมไพร์คามิน
นายท่านครับ เขามีแต่ยินดีต้อนรับ
ทำไม ก็ฉันไม่ยินดีนี่ สวัสดีครับ คุณพ่อ ผมไลท์ เอากองไว้ตรงนั้นแหละ ใครพ่อแก
นายท่านไม่น่ารักเลยนะครับ เขามาขอลูกสาวไม่ได้มาล่าท้าผีปิดไฟซะมืดตึ๊บ
เฮ้ยนี่ ไอ้พายัพ ใครเป็นเจ้านาย ใครเป็นลูกน้องกันแน่ คุณคามินครับ ผมอยากจะมั่นกับมิล่า ก็เลยให้พ่อแม่มาสู่ขอ <laughs> จะมั่นกับลูกสาวฉัน คิดดีแล้วใช่ไหม ครับ เป็นเขยที่นี่ก็มีแต่เลือดให้ดื่ม แล้ววันหนึ่งแกก็อาจจะกลายเป็นแวมไพร์เหมือนกัน เตรียมใจไว้แล้วหรือยัง แต่งตัวเสร็จแล้วก็รีบไปจ้ะลูกมิล่า ป่านนี้คุณม่านแก้วเตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะคุณแม่ หวังว่าคุณพ่อน่ะ คงไม่ทำอะไรพิเรนนะคะ เฮ้ยนี่ ไอ้พ่อมด เห็นไหมรางวัลของแต่ละแก้ว ถ้าดื่มเลือดพวกนี้ได้ทั้งหมด รางวัลพวกนี้ก็จะเป็นของแก <laughs> แต่ดูท่าทางคนอย่างแกน่ะ คงจะทำไม่ได้หรอกไอ้ไก่อ่อน ไม่ไหวก็กลับบ้านไป รับคำท้าครับ คุณคามิน ผมจะดื่มให้หมดนี่เลย อ้าว เฮ้ย ไอ้นี่
ไลท์ไหวใช่ไหมลูก
สำหรับนักเรียนหัวกะทิของโรงเรียนเวทมนต์อย่างเจ้าไลท์น่ะ แค่นี้สบายอยู่แล้วใช่ไหมลูก
น้อย ยังไม่ยอมกลับไปอีก แค้น โอเคไหมครับ คุณคามิน ผมดื่มหมดแล้วนะ แกมันใช้เวทมนต์ช่วย เหมือนที่มิล่าเคยมาทำให้ฉันดูใช่ไหม ก็คุณบอกให้ผมดื่มนะแต่ไม่ได้ห้ามให้ใช้เวทมนต์ซะหน่อย ไอ้พ่อมดเจ้าเล่ห์ นี่มันต้องของแบบนี้ กินให้หมดนะ โอ้โห จัดมาแบบนี้แล้ว ไม่เอาหม้อจิ้มจุ่มมาซะเลยละครับ อย่ามายียวน รอบนี้แกห้ามใช้เวทมนต์ นี่คุณคามินคะ หยุดเลยนะ เล่นอะไรเนี่ย ปิดฟงปิดไฟให้มันมืด ให้กลายเป็นรังแดคิวล่าไปได้ คุณพ่อนี่จริงๆเลยค่ะ ทำไมต้อนรับแขกแบบนี้ มานี่เลยค่ะ คุณคามิน โธ่เทียนหอม อย่าห้ามผมเลยดูสิ มันส่งตาหวานให้ลูกสาวเรา นี่อย่าทำตัวเป็นคุณพ่อจอมโหดหน่อยเลยนะคะ เด็กเขารักกัน เทียนหอมแต่เขากำลังจะพรากมิล่าไปจากอกพวกเรา คุณคามิน เดี๋ยวนี้คุณกล้าเถียงฉันเหรอคะ ไม่กล้าหรอกจ้ะ ภรรยาน่ะ สู่ขอมาแพง แต่หลังจากนั้นถูกเสมอ แหมนายท่านทั้งสองคะ วันนี้ห้องอาหารเราเฮฮากันจัง คุณม่านแก้วคะ ยกอาหารมาเลยค่ะ แล้วเอาไอ้ที่อยู่บนโต๊ะน่ะยกออกไปด้วย ได้ค่ะคุณเทียนหอม เอาละค่ะ เรามาเจรจากันเรื่องมั่นหมายนะคะ ฤกษ์สะดวกก็คือสัปดาห์หน้า
ยินดีเลยค่ะคุณเทียนหอม ทางฝั่งฉันเนี่ยไม่ได้ขัดข้องอะไรเลย
นี่ถ้าไม่ติดว่าหนูมิล่าต้องเรียนในโลกมนุษย์ต่อ ผมน่ะก็อยากให้แต่งกันไปเลยนะครับ
ฝันไปคุณคามินจ๋าที่รัก คุณคามินคะ ไหน หันหน้ามาคุยกันหน่อยสิ โกรธฉันเหรอ นี่ฉันรู้นะคะ ว่าคุณน่ะเป็นคุณพ่อที่ทั้งหวงแล้วก็ห่วงลูกสาว เทียนหอมก็รู้ใช่ไหม ในชีวิตนี้ผู้หญิงที่ฉันรักก็มีเทียนหอมแล้วก็มีล่า แล้วถ้าอนาคตเขาดูแลลูกเราได้ไม่ดีล่ะ ถึงเวลานั้นคุณค่อยไปดูดเลือดเขาจนหมดตัวเพื่อแก้แค้นก็ได้นี่คะ แต่มิล่าก็ต้องเสียใจ แล้วถ้ามองมุมกลับล่ะคะ ถ้าคุณไปพรากเขาออกจากกันตั้งแต่ตอนนี้ ลูกไม่เสียใจหรอ คุณคามิน คุณจำได้หรือเปล่าคะ ตอนที่ฉันมาอยู่กับคุณใหม่ๆ ฉันก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูกนี่แหละ ตอนนั้นคุณก็โดนคุณพ่อของฉันกีดกันเหมือนกันไม่ใช่หรอคะ คุณเองก็เสียใจ แล้วไลท์ล่ะ เขารักลูกสาวเรา เขาไม่เสียใจหรอ ยายมีล่าน่ะ ต้องเติบโตไปอีกยาวไกลนะคะ ให้ลูกได้มีชีวิตของตัวเองเถอะ เข้าใจแล้วครับที่รัก แต่ว่าเรามามีน้องให้มิล่ากันอีกสักคนดีไหม คุณคามินนี่อยู่กันมาจนลูกโตแล้วนะคะ แต่พวกเราก็ยังไม่แก่นี่ เพราะพวกเราเป็นแวมไพร์
ยินดีด้วยนะจ๊ะมิล่าที่พวกเธอมีวันนี้กันได้
ฉันเองก็ยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะ
เฮ้ย คามิน ทำหน้าเป็นหมาหงอย เป็นอะไรเนี่ย อย่ามายียวนได้ไหมเอเดรียน <laughs> ฮ่าฮ่าหวงลูกสาวสิท่า
เทียนหอมนี่สวยไม่เปลี่ยนเลยนะจ๊ะ ยิ่งเป็นแวมไพร์ด้วยแล้ว ดูฉันสิ แก่ลงทุกที
ไม่หรอกนะหนูดี หนูดีก็ยังสวยอยู่ จริงไหมคะคุณพายัพ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
โธ่คุณหนูของฉัน เป็นอะไรเนี่ยคุณแม่บ้าน ก็ฉันตื้นตันใจนี่คะ
เอาละจ้ะ สวมแหวนให้กันแล้ว ก็ถือว่าทั้งสองคนเนี่ย เป็นคู่มั่นคู่หมายกันแล้วนะ
ดีใจด้วยนะเจ้าลูกชาย
แม่ยินดีกับลูกด้วยนะจ๊ะมิล่า นี่คุณคามินคะ พูดอะไรหน่อย ดีใจด้วยลูก แต่ถ้ามันทำให้เสียใจเมื่อไหร่ บอกพ่อนะ ฉันน่ะขอบคุณไลท์มากเลยนะ โชคดีจริงๆ ที่ได้ไปเรียนที่นั่นแล้วเราก็ได้รู้จักกัน ฉันก็รู้สึกว่าโชคดีเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ First Kiss นั่นก็คงไม่พ้นคำสาปในคืนพระจันทร์เต็มดวง เดี๋ยวนะ คำสาปในคืนพระจันทร์เต็มดวง First Kiss อ่ะแย่แล้วเผลอหลุดปาก First Kiss First Kiss คุณคามินตั้งสติหน่อยค่ะ ไม่ตรงไม่ตั้งมันแล้ว นี่แกบังอาจจูบลูกสาวค่ะ
มิล่าตามาแล้วลูก โทษทีนะรถมันติดนะก็เลยมาสาย มาทันหรือเปล่าเนี่ย อ้าวพอหลานชายจะรีบไปไหนกันเนี่ย
สวัสดีครับคุณตา ผมอยู่ไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้สถานการณ์กำลังมาคุ ไอ้พ่อมด คิดว่าแกจะรอดเหรอ
<laughs> โชคดีนะจ๊ะมิล่า ประธานนักเรียนไลน์ด้วย
ฮ่าฮ่าประธานนักเรียนไลท์เหนื่อยหน่อยนะครับ
เฮ้ยกลับมานี่นะไอ้พ่อมด อย่าคิดว่าแกเหาะได้อยู่คนเดียว คุณคามินคะ นี่หยุดเลยนะ แหมบ้านนี้เขาน่ารักกันดีนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของตอนพิเศษค่ะ หมู่บ้าน Lovely Sakura ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ